ใครที่กำลังใช้โทรศัพท์มือถือ Android อยู่นะครับ ให้ระวังอย่าโหลด เก้า แอปนี้มาใช้งานนะครับ หรือถ้ามี เก้า แอปนี้ติดอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ ให้รีบลบด่วนเลยนะครับ ถ้าไม่อยากให้ Facebook ของคุณโดนแฮ็กรหัสผ่านหรือข้อมูลต่างๆ เก้า แอปอันตรายนี้จะมีแอปอะไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระรีวิว วันนี้ผมมีข้อมูลสาระดีๆ มาบอกทุกคนนะครับ เกี่ยวกับแอปอันตราย เก้า แอป ซึ่งจะอัปเดตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ นี่คือ เก้า แอปอันตรายไม่ควรโหลดมาใช้งานเลยนะครับ และตอนนี้นะครับ Google เนี่ยก็ได้ทำการถอนและลบแอปพลิเคชันเนี่ยออกจาก Google Play Store เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจาก Google ได้ตรวจสอบพบมัลแวร์นะครับที่แฝงตัวนะครับอยู่ในแอปต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อจะทำการขโมยรหัสผ่านและข้อมูลต่างๆใน Facebook และก็เป็นที่น่าตกใจมากๆเลยนะครับสำหรับ เก้า แอปนี้นะครับที่ทาง Google เนี่ยได้ลบออกไปแล้วนะครับมียอดผู้ใช้งานและโหลดโปรแกรมเนี่ยนะครับไปติดตั้งเนี่ยสูงถึง หกจุดหก ล้านคนเลยทีเดียว โดย เก้า แอปที่ว่ามานี้นะครับก็จะเป็นแอปที่ประมาณเกี่ยวกับการดูดวง การเคลียร์แอปไฟล์ลบไฟล์นะครับแอปแต่งภาพ และก็ยังมีแอปอื่นๆอีกด้วย ซึ่งแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับก็จะทำงานโดยการให้เราเนี่ยล็อกอินเข้าไปในแอปผ่านการล็อกอินผ่าน Facebook พอเราล็อกอินแอปพลิเคชันพวกนี้ผ่าน Facebook ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และเจ้ามัลแวร์ตัวนี้นะครับก็จะแฝงตัวอยู่ในโทรศัพท์มือถือเรา แล้วก็เข้าไปในระบบ Facebook ของเรา เพื่อเข้าไปดูรหัสผ่าน Facebook และอาจจะรวมไปถึงดูข้อมูลต่างๆในเครื่องของเราได้ด้วย และตอนนี้ทุกคนก็กำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมครับว่าฉันจะเป็นหนึ่งใน หกจุดหก ล้านคนนั้นที่โหลดแอปนั้นมาใช้หรือเปล่า โดยจะมี เก้า แอปพลิเคชันดังนี้นะครับ ซึ่งผมจะเรียงลำดับตามการโหลดมากที่สุดนะครับผม แอปที่หนึ่งคือ พี ไอ พี Photo นะครับ แอปนี้ไว้สำหรับแต่งรูป แล้วก็มีคนโหลดมากที่สุดนะครับ เป็นอันดับหนึ่งคือ ห้าจุดแปด ล้านครั้ง แอปพลิเคชันที่สองคือ Processing Photo ครับ และแอปพลิเคชันนี้ครับมียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าแสน ครั้ง แอปพลิเคชันที่สามนะครับ Rubbish Cleaner นะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับก็มียอดโหลดเป็นอันดับสามนะครับ มากถึง หนึ่งแสน ครั้ง แอปที่สี่นะครับ Inwell Fitness แอปนี้ก็มียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งแสน ครั้งเช่นกันครับ แอปพลิเคชันที่ห้า Horoscope Daily แอปนี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับการดูดวงนะครับ ซึ่งมียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งแสน ครั้งเลยทีเดียว แอปพลิเคชันที่หกนะครับแอป Block Keep ครับ แอปพลิเคชันนี้ครับก็เกี่ยวกับการเคลียร์ไฟล์ลบไฟล์นั่นเองนะครับ ซึ่งมียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าหมื่น ครั้ง แอปพลิเคชันที่เจ็ดนะครับ Lock It Manager ซึ่งแอปนี้ก็มียอดดาวน์โหลดถึง ห้าพัน ครั้งเลย แอปพลิเคชันที่แปด Horoscope พี ไอ ก็เกี่ยวกับการดูดวงอีกแล้วนะครับ และมียอดดาวน์โหลดมากถึง หนึ่งพัน ครั้ง แอปพลิเคชันสุดท้าย แอปพลิเคชันที่เก้า แอป Block Manager แอปพลิเคชันสุดท้ายนี้ก็มียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งเลย ซึ่งรวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ ห หกจุดหก ล้านครั้งเลยนะครับ แต่ถึงแม้ว่าทาง Google เนี่ยจะลบแอปพลิเคชันเหล่านี้ออกไปจาก Google Play Store เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่โหลดแอปเหล่านี้มาติดตั้งอยู่ในเครื่องก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตัวแอปมันก็ยังทำงานอยู่ ให้รีบลบแอปเหล่านี้โดยด่วนเลยนะครับ ก็รีบลบแอปนะครับ แล้วก็ทำการรีเซ็ตเปลี่ยน password ต่างๆของเราที่อยู่ในเครื่องนะครับ เป็น password ใหม่ และหลังจากเช็คโทรศัพท์ของคุณแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ ไปบอกเพื่อน บอกคนในครอบครัว หรือคนที่คุณรู้จักนะครับ เพื่อให้เขาจะได้รับทราบข้อมูลแบบนี้นะครับ ป้องกันให้เขาไม่โดนแฮ็กข้อมูลเหมือนกันนะครับ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ Android และถ้าชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้นะครับ WhereIsSara จะนำเสนอข้อมูลสาระดีๆให้คุณได้รับชมอยู่เป็นประจำนะครับ ยังไงกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับสาระรีวิว วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ